กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองหล่อๆนะคะ ราคาแบบพร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท Dmax ปีศูนย์เจ็ด เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา slx ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกติสมบูรณ์ดีนะคะ รถจัดทรงมาแบบซิ่งๆ ของแต่งก็พอมีค่ะทุกท่านหลายรายการเลยทีเดียวนะคะ แอร์เย็นค่ะ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ทรงหล่อๆ เครื่อง สองจุดห้า มีโบ เอฟ ห้าห้า remap ใช้งาน อินเตอร์คลัตช์ หัวฉีด ดิฟฟี่ หก ตัว ฝาคาร์บอน แก้มคาร์บอนนะคะ เรียกว่าแต่งหล่อมาแล้วนะคะทุกท่าน แต่บอดี้ยังสวยค่ะ เดิมบางไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เครื่องเกียร์ดีพร้อมขับใช้งานได้เลย น้ำไม่ดันค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รถเพิ่งปิดไฟแนนซ์มาอยู่ในสถานะรอเล่มหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ราคานี้พร้อมโอนให้นะคะ สนใจทดลองขับดูตัวจริงกันก่อนค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐม โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ ควรเจรจาด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ